ผมขอเชิญทุกท่านนะครับได้พบกับท่านวิทยากรของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนงนุช สาอายุครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณท่านพิธีกรนะคะที่แนะนำตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณ ท่านประธานนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้รวมทั้ง เข้าร่วม งานอบรมในวันนี้ด้วยนะคะก็อยากให้เป็นกันเอง <laughs> วันนี้นุชมาก็แบบเป็นกันเองนะคะเรียกเรียกเรียกนุชว่านุชเฉยๆก็ได้หรือจะเรียกอาจารย์นงนุชหรือจะเรียกครู นุชหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยขออยากให้ให้ให้คุยกันแบบว่าสบายๆนะคะเดี๋ยวจะได้จะได้มีบรรยากาศของการสนุกสนานเนาะวันนี้ก็สามชั่วโมงก็ไม่น้อยนะคะทำยังไงถึงจะให้เด็กๆไม่ง่วง <laughs> ผู้ใหญ่ก็สนุกแล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ทำไมเราถึงมาทำน้ำหมักจริงๆแล้วอ่ะจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ว่า เวลาบ้านเรามีขยะเยอะๆอ่ะในตู้เย็นเนี่ย มีบ้านไหนไม่มีตู้เย็นไหมคะ ใช้อะไรลูกกระติกเหรอ <laughs> ไม่ใช้ไปกินบ้านคนอื่นใช่ไหม อ่ะทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยขยะนะคะมันก็จะแบ่งเป็นหลายประเภทแต่ขยะที่เราสามารถจัดการก่อนที่ เราใช้ประโยชน์มันให้มากที่สุดก่อนที่เราจะทิ้งไปเลยนะคะคือขยะที่มาจากอะไรคะ ขยะสด ขยะสดได้แก่อะไรบ้างขยะสด ผักเศษผลไม้เนื้อสัตว์ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นผักที่เราผัดไปแล้วอ่ะ เออมันไม่ได้ใช่ไหมเราต้องไปล้างเอาไขมันออกก่อนคำว่าขยะสดเนี่ยหมายถึงขยะขยะสดที่มันยังสะอาดอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งแต่ถ้ามันผ่านการปรุงแต่งก็คือมันจะต้องมีซีอิ๊วมีน้ำปลา มีเกลืออะไรพวกเนี้ยเราจะต้องไปล้างก่อนแล้วเราค่อยเอามาหมักได้เพราะไม่งั้นมันจะมีพวกไขมันหรือสารบางอย่างที่ทำให้การย่อยสลายเนี่ยมันเกิดได้ไม่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นไปที่ขยะสดนะคะ ทีนี้ ถามว่าแล้วขยะพวกนี้เราเอามาหมัก การหมักมันต้องมีอะไรบ้างองค์ประกอบของการหมักมันจะเกิดขึ้นได้ต้องมีอะไรบ้างมันคล้ายๆกับ องค์ประกอบของการที่ไฟจะจุดติดต้องมีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างที่ขาดแล้วไฟมันจะไม่ติดอันนี้ก็เหมือนกันน้ำหมัก มันต้องมีอะไรบ้าง โอ้ยถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวใช้อย่างอื่นแทนได้ป่ะ แหล่ง ก็คือ นะคะครูบอกเลยก็ได้แหล่งขององค์ประกอบของมันหนึ่งต้องมี อาหารของจุลินทรีย์ การทำน้ำหมักคือการที่เราต้องการขยายจำนวนเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์เพื่อให้จุลินทรีย์ไปทำงานอะไรคะย่อยอะไร ย่อยสลายเศษขยะสดอันนั้นเพราะฉะนั้นมีอยู่แค่สองอย่างคืออาหารของจุลินทรีย์กับ แหล่งของจุลินทรีย์ถูกไหมอันนี้น้ำซาวข้าวเนี่ยไม่ผิดที่หนูตอบอะแต่น้ำซาวข้าวมันคือหนึ่งของอาหารของจุลินทรีย์ งั้นเราจะต้องบอกให้ออกว่าไอสิ่งที่เราบอกมัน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 เข้าข่ายของอาหารหรือแหล่งของจุลินทรีย์นะทีนี้ ครูว่าเรื่องอาหารของจุลินทรีย์มันก็คือขยะสดเมื่อกี้นั่นแหละแต่ไอแหล่งของจุลินทรีย์เนี่ย รู้ไหมว่าจุลินทรีย์มันคืออะไร จุลินทรีย์คืออะไรคะ อ๋อจุลินทรีย์มันคืออะไรคะ แลคโตบาซิลลัสใช่จุลินทรีย์ไหม ใช่เนาะ จุลินทรีย์เราลองนึกที่รอบๆตัวเรามีจุลินทรีย์อะไรมั่ง แต่เรามองไม่เห็นหรอกนะคะจุลินทรีย์ที่ประเทศไทยอยู่กับจุลินทรีย์ที่อยู่ต่างประเทศคิดว่าจะเหมือนกันไหม เออทำไมอ่ะ เอออยู่ขั้วโลกเหนือเนี้ยจุลินทรีย์มีไหมมีนะแต่มันคิดว่ามันชนิดเดียวกับเมืองไทยไหม เออแล้วถ้าเราอยู่เมืองไทยเราไปเอาจุลินทรีย์ของขั้วโลกเหนือมาทำน้ำหมักเนี่ย มันจะดีไหม เออ อ่ะใช่แล้วเข้าใจยังว่าจุลินทรีย์ มันจะอยู่ในสมมุติว่าเราต้องการทำน้ำหมักในพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะไปเอาจูไปเอาจุลินทรีย์ที่ญี่ปุ่นมาดีกว่า มันจะต้องดีแน่เลย เออ ใช่แสดงว่าจุลินทรีย์เนี่ย ถ้าเราอยู่ตรงไหนเราก็ใช้จุลินทรีย์แถวๆนั้นนั่นแหละดีที่สุด เพราะว่ามันจะทนสภาพสภาวะอากาศความร้อนความชื้น อ่าพวกเนี้ยดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าจุลินทรีย์ที่ดีที่สุดก็คือจุลินทรีย์ที่อยู่ใกล้ตัวเรา อ่ะทีนี้ วันนี้คุณครูจะเอาตัวตัวที่เขานิยมใช้กันที่มีประสิทธิภาพมากๆวันนี้นะคะมาให้ดูว่ามันคือจุลินทรีย์ท้องถิ่นในประเทศไทยนี่แหละค่ะนะคะซึ่งตัวจุลินทรีย์ตัวเนี้ยวัตถุดิบอ่ะอันนี้มันมีอะไรอยู่ใครมองออกว่ามันคืออะไร ฮะ อันนี้เห็ดใช่ อันนี้อะไรนี่อะไร อ๋ โห เนี่ยมันเขียนว่าอะไร เออ มันคือรังปลวก ดินที่รังปลวก ปลวกเนี่ย ปลวกเนี่ยมันเก่งยังไงปลวกมันเก่งยังไงรู้จักปลวกไหม ปลวกมันเป็นยังไง มันกินเก่งใช่ไหมมันย่อยไม้เก่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรังปลวกเนี่ยเขาเชื่อว่าดินที่มาจากจอมปลวกมีจุลินทรีย์ที่มาจากกระเพาะของปลวกอยู่ซึ่งมันจะมีจุลินทรีย์ชนิดที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดีมีประสิทธิภาพเขาถึงทดลองเอา ดินจอมปลวกมาแล้วก็ใส่อาหารเข้าไป อาหารของมันคืออะไรมั่งแหล่งของคาร์บอนก็คือพวกแป้งน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาก็เอาดินจอมปลวกนะคะมาคลุกกับข้าว คลุกกับข้าวคิดว่าข้าวที่เอามาคลุกด้วยเป็นข้าวสุกหรือข้าวสาร ใครว่าข้าวสุกยกมือขึ้น นั่นใครว่าข้าวสารยกมือขึ้น เห็นไหมเดี๋ยวว่าแต่จุลินทรีย์เลยนักเรียนก็ยังมีสามพวกเหมือนกันพวก <laughs> ใช่ไหมอ่ะทีนี้ เราต้องใช้ข้าวสุก เราต้องคิดเสมอว่าจุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตของดิบมันไม่กิน ของอะไรที่เรากินได้ จุลินทรีย์ก็จะกินได้ ของอะไรที่เรากินไม่ได้ จุลินทรีย์มันก็กินไม่ได้ เอ๊ะเสมอไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่อันนี้คือ นะคะข้าวสุก ข้าวสุกหุงแล้วห้ามเปิดฝาหม้อต้องทิ้งให้มันเย็นก่อนเพราะว่าจุลินทรีย์เออแบคทีเรียตรงนี้มันอาจจะไม่ชอบร้อนใช่ไหมถ้ามันอยู่ในจอมปลวกจอมปลวกมันร้อนไหม ไม่ร้อนเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันต้องใกล้เคียงกับ อุณหภูมิที่จอมปลวกมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นข้าวสุกที่หุงแล้วห้ามเปิดฝาหม้อ ห้ามเปิดฝาหม้อให้มันเย็นเร็วๆอย่างนี้ไม่เอานะ พอหุงสุกแล้วปุ๊บปล่อยให้มันเย็นคาหม้อไปเลยเพราะถ้าเราเปิดมาปุ๊บให้มันเย็นทิ้งให้มันเย็นตอนที่เราเปิดฝาหม้อมันจะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่ลอยมาตามอากาศเข้าไปอยู่ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ตัวพวกนั้นมันอาจจะไปชนะ จอมปลวกของเราก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหุงข้าวปุ๊บ ให้มันเย็นคาฝาหม้อไปเลยนะคะไม่ต้องเปิดออกมาแล้วเสร็จแล้วค่อยเอามาคลุกกับดินจอมปลวกตรงนี้นะคะก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาซึ่งเขาพบว่าถ้าเราทำแบบนี้สามารถปลูกเห็ด เห็ดเห็ดโคนอ่ะมันขึ้นได้พวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ย เห็ดนี่คือแห ของอะไรโปรตีนถูกไหมคะมันคือแหล่งของโปรตีนใช่ไหม เป็นแหล่งของโปรตีนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า น้ำหมัก หรือ จุลินทรีย์ที่มาจากจอมปลวกเนี่ย มันสามารถตรึงไนโตรเจนได้ดี โปรตีนมีอะไรเยอะไนโตรเจนเยอะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะตรึงไนโตรเจนได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะไปใช้กับอะไรได้ดีข้าว เพราะข้าวต้องการไนโตรเจนสูงเข้าใจไหม นี่ถ้าเราตั้งใจฟังนะ เราไปเป็นธุรกิจได้เลยนะ อ่ะครูบอกก่อน
อ้าว เสร็จแล้วฟังนะคะนักเรียนขณะนี้นักเรียนเรียนทฤษฎีไปจากอาจารย์แล้วเนาะ ต่อไปนี้นักเรียนจะมาเรียนปฏิบัติจากครูอันนั้นอาจารย์อันนี้ครู นะคะ อันแรกเลยนักเรียนเราจะเริ่มที่ การทำ อี เอ็ม รุ่นลูกเวลาทำ นักเรียนใช้น้ำหนึ่งลิตร ใช้น้ำหนึ่งลิตร ถ้านักเรียนไม่มีลิตรนักเรียนก็เอาขวดเอาก็ได้ ขวดไอ้น้ำอัดลมอ่ะเนาะแต่ของพวกเรามีลิตรเพราะเราใช้บีกเกอร์นะคะ หนึ่งลิตรหรือหนึ่ง หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรหรือหนึ่งมิลลิลิตรอันเดียวกันแต่ใช้ คนละ เขาเรียกว่าคนละอะไรอ่ะอย่างวิทยาศาสตร์เราเราใช้ลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งมันก็คือหนึ่งลิตร หวย หม้อไหนเจ้าอ่ะ ไปเรียกครูประจำชั้นจะมา เนี่ย เสร็จแล้วนะคะอันนี้คือ อี เอ็ม ให้นักเรียน นำน้ำหนึ่งลิตรมา เสร็จแล้วใช้ อี เอ็ม หนึ่งช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะคือช้อนอะไรลูก ช้อนกินข้าวช้อนแกงอะเนาะ เออ แล้วก็กากน้ำตาลก็หนึ่งเหมือนกันนะคะละลายลงไป เสร็จแล้วตัวนั้นจะเป็น อี เอ็ม รุ่นลูกสมมุติ ถ้านักเรียนใช้น้ำสิบลิตร หนูจะต้องใช้ อี เอ็ม เท่าไหร่ลูก สิบช้อนเก่งมากเลยใครอ่ะ ใครสอนคณิตศาสตร์ต่อไปกากน้ำตาลเท่าไหร่คะ กากน้ำตาลก็สิบช้อนเหมือนกันนะคะอันนั้นเราได้ อี เอ็ม รุ่นลูกแล้วเนาะ ขอขอ ขอถังเตรียมไว้เลยค่ะถังถังนั่นนะคะ ไปพวก อ่านคะแนนเอาใส่ถุง พวกทำไม น้องออก นักเรียนจะต้องใส่ อี เอ็ม ขยายลงไปเท่าไหร่คะ ลงไปเท่าไหร่ เท่าไหร่นะลูก นั่นนั่นนั่น สองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งลิตรใช่ไหมคะแล้ว ก็คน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 ให้เข้ากันเสร็จหนูก็จะเอาใส่ที่ไหนคะในถังแค่นี้ไม่ยากเลย เอาเดินแถวมารับจากพี่เขา อันนี้หนูแบ่งหนูนั่งสิลูก อะไรนะ แล้วพี่อาไปไหนล่ะ ลูกไม่ถ่ายเลยอาไปไหนเอ้ย พี่อาพี่อาไปไหนลูก อีเอ็มโอ้หนูทำไมไม่มาถ่ายรูปเลยลูกละ อ้าว สำหรับกลุ่มที่ สำหรับกลุ่มนี้ไม่มีโบกาชิเพราะครูขอเอา อี เอ็ม กับกากน้ำตาลลงเพิ่มให้อีกหนึ่งหนึ่งฝา ไอ้นภาพร เอาถ้าเสร็จแล้ว เสร็จ ผลไม้มา เล่นอะไรคะ เอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วหนูไปเทลูกไปเทใส่ถัง เอาไปเสร็จแล้วเทใส่ถังแล้วก็เก็บขยะมูลฝอยลงถังขยะ เพราะเดี๋ยวพวกเราต้องไปเทน้ำมาอีก